สวัสดีครับคลิปนี้ก็มาพบกันนะครับซึ่งเป็นคลิปแรกนะครับของงวด วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับซึ่งจะเป็นการนำเสนอชุดสองตัวล่างนะครับ จากการนำเสนอในงวดของวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ทราบกันแล้วว่าชุดสองตัวล่างออกนะครับหกสองนะครับ ซึ่งการคิดคำนวณนะครับตามสูตรนะครับก็ผิดพลาดไปนะครับ ปรากฏว่าสูตรที่เดินดีนะครับ ไม่มีเลขสองนะครับ ชุดที่ผมจับให้นะครับ โดยเน้นนะครับ ที่เลขห้านะครับกับเลขแปดนะครับตัวรองคือเลขเจ็ดนะครับปรากฏว่าสองตัวนี้ไม่มานะครับ ห้าไม่มามาที่หกนะครับ สูตรนี้งวดนี้ผิดนะครับ สูตรนี้เข้านะครับ ก็ผมก็ได้พูดไปแล้วว่างวดนี้ให้ระวังที่เลขหนึ่งกับเลขหกนะครับ ซึ่งสองเลขนี้มันเป็นเลขกำลังวันนะครับ ถ้าหนึ่งไม่มาหกจะมานะครับ แต่พอดีคู่ชุดที่ผมจับให้มันไม่มีเลขสองนะครับ เพราะในสูตรนี้มันไม่มีนะครับ ก็เลยต้องพลาดไปในงวดนี้นะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ก็มาชมกันในงวดของวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับซึ่ง ผมได้จับชุดไว้ให้แล้วนะครับ จากสูตรนะครับผมก็ยังจะใช้ใช้สูตรเดิมอยู่นะครับ จากสูตรนี้งวดที่แล้วนะครับไม่ผิดนะครับ งวดนี้ได้เก้าแปดเจ็ดนะครับ ก็ใช้หลักแสนนะครับบวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็จะได้เก้าแปดเจ็ดนะครับ คือบวกกันได้เก้านับถอยไปสามตำแหน่งนะครับ เก้าแปดเจ็ดจะต้องติดในงวดนี้อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ สูตรนี้งวดที่แล้วผิดไปนะครับ งวดนี้คิดว่าจะไม่ผิดซ้ำครับผมจะนำมาใช้อีกงวดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าหากงวดนี้ไม่เข้านะครับ งวดสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ปรากฏว่าสูตรนี้ไม่เข้าผมก็จะยกเลิกไปนะครับ แต่คิดว่ามันจะไม่ผิดซ้ำนะครับ ก็ใช้หลักหน่วยของงวดย้อนหลังไปหนึ่งงวดนะครับ บวกด้วยหกคงที่นะครับ ใช้หลักสิบครับไม่ใช่หลักหน่วยหลักสิบนะครับของตัวล่างนะครับย้อนหลังเป็นหนึ่งงวดนะครับ บวกในหกคงที่นะครับจะได้เจ็ดนะครับ นับถอยไปสามตำแหน่งนะครับเจ็ดหกห้านะครับ ในสามตัวนี้จะต้องมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ จะเห็นว่าสองสูตรนี้ชนกันที่เลขเจ็ดนะครับ ดังนั้นเลขเจ็ดจะเป็นเลขที่เด่นในงวดที่จะถึงนี้นะครับ โดยผมจะให้น้ำหนักเลขเจ็ดนะครับ โดยผมจะยึดเอาสูตรนี้นะครับถึงแม้มันจะผิดในงวดที่ผ่านมาแต่ก็ยังเชื่อมั่นว่ามันจะต้องอยู่ในสูตรนี้นะครับ เจ็ดเป็นตัวเด่นนะครับตัวรองคือห้าตัวกันคือหกนะครับ เพราะว่าหกคิดว่ามันก็คงจะมาได้แค่สองงวดนะครับ หกหนึ่งหกแล้วมาหกสองนะครับ จะคิดว่าเลขหกงวดนี้นะครับ ก็คงจะ มีโอกาสที่จะมาน้อยนะครับเพราะว่าเลขเจ็ดนะครับเป็นเลขกำลังวันนะครับหวยจะออกวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ เลขกำลังวันคือสองกับเจ็ดนะครับ ดังนั้นให้ระวังเลขสองตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ โอกาสที่จะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับมีความเป็นไปได้นะครับ เหมือนกับที่ผมบอกไว้ให้ระวังเลขหนึ่งกับเลขหกนะครับ งวดนี้ให้ระวังที่เลขสองนะครับโอกาสที่เป็นไปได้นะครับจะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลขกำลังวันคือสองกับเจ็ดนะครับ ตัวที่ยังนำมาประกบนะครับเป็นสูตรนี้นะครับ ซึ่งผมยังจะไม่บอกว่าวิธีคิด ทำยังไงนะครับ แต่ได้ออกมาได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ ก็ลองดูว่างวดนี้จะเข้าไหมนะครับ แต่ที่ผ่านมามันเข้านะครับ สี่ตัวมาหนึ่งร้อยหนึ่งตัวนะครับ ก็ จะเอามาประกบ ในชุดสามตัวนี้นะครับ โดยให้เจ็ดเป็นตัวเด่นห้าเป็นตัวรองนะครับหกเป็นตัวกันนะครับ แต่ใครคิดว่าเก้าหรือแปดจะมานะครับก็นำเก้าหรือแปดมาประกบกับ สี่ตัวนี้นะครับซึ่งผมจะไม่จับชุดให้นะครับ ในเลขที่เห็นในตรงนี้นะครับ ที่หายไปคือเลขสี่นะครับ เลขสี่ไม่มีให้เห็นนะครับ แต่ถ้าหากใครคิดว่าเลขสี่จะมานะครับก็นำเลขสี่มาประกบกับสามตัวนี้นะครับ เจ็ด หก ห้านะครับ มีโอกาสความเป็นไปได้นะครับ ถ้าหากเลขสี่มามันจะไม่หนีจากสามตัวนี้ที่จะเป็นตัวประกบนะครับ สำหรับชุดที่ผมจับให้นะครับผมจะให้ หนึ่งเป็นตัวบวยสุดนะครับเพราะว่าอยู่ในสูตรเลขมายากนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็ยังไม่ผิดนะครับงวดนี้ได้เลขหนึ่งนะครับ คือใช้ หลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับ บวกด้วยหลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับ ดังนั้นงวดนี้นะครับเลขหนึ่งจะเป็นเลขที่จะมายากในสิบหน่วยสองตัวล่างของงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ ชุดที่ ควรจะ มีโอกาสมานะครับก็จะมีศูนย์เจ็ดนะครับ สองเจ็ดนะครับหากสองมีโอกาสมาอีกงวดหนึ่งนะครับ และก็สามเจ็ดนะครับ ตัวรองมาคือศูนย์ห้านะครับ สองห้า สามห้านะครับ สำหรับ เลขหกนะครับผมให้เป็นตัวกันนะครับ มีโอกาสมา ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ สำหรับเลขหนึ่งนะครับ คงจะไม่มีโอกาสมานะครับแต่ผมก็วางไว้ให้ดูนะครับ แต่หากท่านจะชอบจะเล่นนะครับก็เอาตัดสินใจเองนะครับเอาไป หาซื้อสลากเองนะครับ อย่างนั้นงวดนี้นะครับ สอง สองแถวนี้จะมีน่าจะมีโอกาสมามากสุดโดยเฉพาะแถวแรกนะครับเลขเจ็ดเป็นเลขกำลังวันนะครับ เลขเจ็ดกับสองเป็นเลขกำลังวันนะครับ และสองก็อยู่ในชุด สองตัวล่างที่เพิ่งออกไปนะครับก็มีโอกาสที่จะมาอีกงวดหนึ่งมีความเป็นไปได้นะครับ ดังนั้นถ้ามานะครับ ก็จะอยู่ใน ถ้าสองมาก็จะอยู่ใน สองแถวนี้นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ หากชอบชุดไหนก็ให้กลับตัว กันไว้ด้วยนะครับ แต่ที่ผมวางไว้ตรงนี้คือ เป็นการเน้นหลักแล้วนะครับ แต่เผื่อการพลาดก็ต้องกลับตัวกันไว้นะครับ ดังนั้นในชุดสองตัวล่างงวดนี้ก็จะมีอยู่แค่ เก้าชุดนะครับ โอกาสที่จะมาอยู่ในเก้าชุดนะครับอันนี้ สามชุดนี้นะครับโอกาสมายากนะครับ แต่หากจะนำไปเล่นก็ ลองตัดสินใจพิจารณาดูนะครับ ถ้าหากเป็นเลขเด่นนะครับของท่านนะครับก็ ก็ให้เล่นตามที่ ท่านมั่นใจนะครับ งวดนี้น้ำหนักเลขเจ็ดจะมีโอกาสมานะครับ เพราะเป็นเลขกำลังวันนะครับวันจันทร์นะครับ วันจันทร์สองกับเจ็ดนะครับ โอกาสที่เลขสองกับเลขเจ็ดจะมาในงวดวัน ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้มีโอกาสนะครับ รองลงมาคือเลขห้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คง มานำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ เอาไว้ใกล้จะออกผมจะมาเน้นอีกทีนะครับ ในชุดทั้งหมดที่ผมวางไว้ให้นี้นะครับ แต่หากจะหาซื้อสลากนะครับชอบชุดไหนก็ซื้อกลับตัวกันได้ด้วยนะครับ เน้นที่เจ็ดกับห้านะครับ ตัวกันคือหกนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับในชุด เลขเด่นบนนะครับซึ่งผมจะมานำเสนอในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะมี มานำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามา รับชมใหม่นะครับ เพื่อท่านจะได้ทราบในคลิปต่อไปว่าผมลงอะไรนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเมื่อผมลงคลิปท่านก็จะได้ทราบทันทีนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ